ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบไปกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะมาทำการสอนอัพค่าพลังนะคนหรือว่าแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังนักเตะของ แพ็คนี่เลยทุกคน Back to the Club Club Icon นะครับก็ในภาพโปรโมทนี้ทุกคนมีทั้ง Reece James ทุกคนเจมี่วาร์ดี้และก็นักเตะของ Real Sociedad นะครับก็ในส่วนของแพ็คนี้นะครับ เป็นแพ็คที่มีมาให้แลกด้วยไอเทมดาวทุกคนหรือว่าไอเทมของ Dragon Ball หรือ Nominating Contract นั่นเองนะครับก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับก็มีใครแลกนักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ค่าพลังวิวตันกันก่อนเลยเลยกันนะครับเริ่มที่คนแรกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตำแหน่งของ แอล เอ็ม เอฟ นะทุกคนต่อมาคนที่สองเป็นริชเจมอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ต่อมาเป็นมาโก้ไวรัติทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบหก ตำแหน่งของ ซี เอ็ม เอฟ นะทุกคนเลยก็เจมี่วาร์ดี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ คนต่อมาเป็นนักเตะของเวิร์บบัวทุกคนตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะทุกคนอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กของแอตแลนตาอยู่ที่ เก้าสิบสาม ทุกคนกองหน้าคนต่อมาอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ต่อด้วยส่วนของเบนเดวิสทุกคนเซนเตอร์แบ็กของทอตแนมฮอตสเปอร์อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ต่อด้วยตำแหน่งของ อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ผู้รักษาประตู เก้าสิบสอง ปิดท้ายด้วยกองกลางของบียาร์เรอัลอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของค่าพลังเวลตันทั้งหมดนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าอัพยังไงกันบ้างหรือต้องอัพอะไรกันบ้างที่จะได้ค่าพลังสูงสุดตามนี้นั่นเองนะครับก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะทุกคนเริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของเจมี่วาร์ดี้คนตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่สองเป็นกองหน้าอีกหนึ่งคนตันอยู่ที่ เก้าสิบสองทุกคนก็สามารถอัพตามนี้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ ต่อมาคนที่สามเป็นนักเตะที่ค่าพลังสูงที่สุดในแพ็คนี้เป็นคนตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับก็มาตำแหน่งของ แอล เอ็ม เอฟ นะทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบทุกคนเลยก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนั่นเองนะครับ และคนต่อมาเป็นตำแหน่งของ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับทุกคนก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสองทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ไปต่อกันแบบไวๆทุกคนคนต่อมาเป็นในส่วนของมาโก้เวรติคนค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบหก ตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกทุกคนเลยก็เหลือแต้มให้อัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับ และต่อมาเป็นกองกลางเช่นกันทุกคนนักเตะของเวิร์บวกนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งของกองกลางหรือ ซี เอ็ม เอฟ นี่นะครับ และต่อมาเป็น Reece James ตำแหน่งแบ็คขวาทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับทุกคน ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตำแหน่งของแบ็คขวาหรือว่า อาร์ บี นะทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นนักเตะกองกลางของ บี อาร์ เอล ทุกคนหรือว่าเรือดำน้ำสีเหลืองนี่นะครับ ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของกองหลังเซนเตอร์แบ็กครับทุกคน คนแรกอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กของอาตาลันตาทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง เลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของผู้รักษาประตูทุกคนก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง ทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper ก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับแนวทางการอัพค่าพลังหรือว่า การสอนอัพค่าพลังนักเตะของแพ็ค Club Icon นะทุกคนก็แลกใครกันบ้างหรือว่ามีใครแลกนักเตะคนไหนไปแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนหาผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ